เอาล่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Plants vs Zombies ภาคที่1กันต่อเนาะและในวันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกมกันต่อแก คือฉันจะเล่นให้หมดไปเลยแก แต่ในรอบนี้ฉันก็จะเล่นอะไรใจเนาะ คือในใจฉันอะอยากเล่น Zombie Aquarium มากเลยการเลี้ยง ซอมบี้เหมือนการเลี้ยงปลานะคะ1แม็กชอบมากไปค่ะ เริ่มเลี้ยงปลา เราก็จะให้อาหารน้องนะคะ อย่าให้น้องตุยนะคะ นี่ค่ะรับประทานอย่างแซ่บๆเลยโลกเลิศ คือเราจะเลี้ยงปลาแบบเต็มตู้เลยนะ ก็ได้นะเธอ ถ้าเราอยาก เลี้ยงนะคะก็คือตัวละ101นี่แก ไอตัวซอมบี้ดำน้ำมาเธอนั่นแหละ คือเราต้องมานั่งเลี้ยงนางเวอร์ อาหารหนึ่งก็จะประมาณ5ดวงอาทิตย์เนาะต่อสมอง1อัน เลี้ยงปลาเยอะๆเลยค่ะ คือด่านนี้เราจะผ่านด่านได้ก็คือเก็บดวงอาทิตย์ให้ครบ1,100แก คือเราก็ผ่านเลย แบบ easy game เลย ว้าย บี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 เกือบขีดบีเกือบขีด อย่าให้บีขีดเอามาอีกค่ะมาอีก อย่าไปให้น้องขีดนะคะบี้เนี่ย เดี๋ยวไม่มีใครให้ดวงอาทิตย์เรา เราต้องเลี้ยงเหมือนดัง ลูกในไส้เลยตอนนี้ ไม่ปลูกผักแล้วค่ะเปลี่ยนมาเลี้ยงซอมบี้แทนนะคะตอนนี้ อ่ะล่ะเลี้ยงปลาในชีวิตจริงก็ตุยเย่หมดค่ะ ถ้าเลี้ยงในเกมตุยเย่อีกก็ ยังไงอยู่เนาะผู้ชม วันนี้จะครบไหมอ่ะ คุณฉันอยากเลี้ยงให้มันแบบเต็มตู้อ่ะเธอ คุณจะปังไหมอ่ะ ว้ายตัวเขียวแล้วแกตัวเขียวแล้วอ้าย ว้ายเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว ตัวเริ่มเขียวแล้ว จิ้มจิ้มจิ้มคือเรายิ่งเลี้ยงเยอะ คือเราต้องให้สมองน้องเยอะมากจิ้มไปให้ทั่วแมปเลยแก ทั่วอควาเรียมของเราละจิ้มไปเลยเยอะ อุ้ยนี่ ไปค่ะนั่นแหละ ฉันอยากให้แบบเต็มตู้อ่ะ มันจะปังไหม มันจะเลิศเลอ perfect หรือเปล่า แห่งความ นิ้วร็อกของเรานะคะนิ้วจิ้มเอาจิ้มเอา มาค่ะดวงอาทิตย์ให้ดวงอาทิตย์ช้ำๆเวอร์แล้วก็แตะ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 อาหารแบบเบิ่มเบิ่มคือเรือ นี่แหละเอาอีกเอาอีกค่ะมาอีกค่ะเลี้ยงอีกค่ะเอาให้เต็มตู้ไปเลยค่ะ ไหมอ่ะ แต่นิ้วเราจะล็อกก่อนไปก่อนเฮ้
<laughs>
แก น้องจะตุเยะอ้ายน้องจะตุเยะ น้อง วายหัวทีคือจึงเกินดูสิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาก่อนว้าย ว้ายเห็นไหมดวงอาทิตย์เต็มเลยค่ะเต็มตู้เลยค่ะคุณพี่ ใจเย็นๆจะให้อาหารก่อนคุณพี่ตัวไหนเขียวแป๊บแป๊บนึงอย่าเพิ่งเขียวลูกอย่าเพิ่งเขียวอย่าเพิ่งเขียวอย่าเพิ่งเขียว อย่าเพิ่งเขียว อย่าเพิ่งเขียว อย่าเพิ่งเขียวอย่าเพิ่งผ่านค่ะ ว้าย เขียวปิดเลย อ้ายตายละตายละ เต็มตู้เลยค่ะคุณพี่ โอ้ยตัวไหนเขียววะ รับประทานแล้วรับประทานรับประทาน รับประทานรับประทานก่อน ตัวเขียวปึ๊ดเลยค่ะตอนนี้ ว้าย ขีดไปหนึ่ง คือแย่งกันกินอ่ะตอนนี้เจนจิ้มแบบจิ้มแบบจิ้มอ่ะ แรงมากครับพี่ อ่ะผ่านดีกว่าแกเอ้ยนิวล็อกเวอร์ตอนนี้ ครบแล้ว1,100เราก็ซื้อถ้วยไปเลยค่ะหนึ่ง พอละแค่นี้แหละแก เอาล่ะครับทุกคนเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย